เริ่มต้นการประมวลผล เรียบเรียงจินตนาการ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ เล่านิทานให้ฟัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความฝัน จะนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
เฌอหมาอิ้ว อสูรแห่งหนทาง และเส้นทางแห่งผู้กล้า วันหยุดสุดสัปดาห์นั้น ครอบครัวนักผจญภัยได้ค้นพบกิจกรรมใหม่ที่น่าตื่นเต้น ใกล้ๆลานตั้งแคมป์ของพวกเขา นั่นคือการเช่ารถ เอ ที วี ขับขี่ไปบนเส้นทางวิบากที่สร้างขึ้นโดยธรรมชาติ พ่อผู้รักความท้าทาย มองไปที่เฌอหมาอิ้วแล้วยิ้มกว้าง อยากลองเป็นนักแข่งรถผจญภัยดูไหมลูกสาว ดวงตาของเฌอหมาอิ้วเป็นประกายด้วยความตื่นเต้นระพนประหม่า เธอพยักหน้ารับคำท้าทายนานั้น หลังจากสวมหมวกกันน็อกและอุปกรณ์ป้องกันเรียบร้อย พ่อก็ได้สอนพื้นฐานการควบคุม เอ ที วี ให้กับเธอ นี่คือคันเร่งนะลูก พ่อชี้ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การขับเร็ว แต่อยู่ที่การผ่อนหนักเบาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ถ้าเจอทางโคลน เราต้องเร่งเครื่องให้สม่ำเสมอ ถ้าเจอทางหินขรุขระเราต้องหน่งผ่อนเร่งแล้วค่อยๆไป พ่อเน้นย้ำบทเรียนที่สำคัญที่สุด และเหนือสิ่งอื่นใด คือต้องมีสติและใจเย็น ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ แล้วเราจะควบคุมรถได้เอง การขับขี่ครั้งแรกของเฌอหมาอิ้วเต็มไปด้วยความเก้เก้กังกัง รถกระตุกบ้างเร่งแรงไปบ้าง แต่เธอก็พยายามอย่างเต็มที่ เมื่อมาถึงด่านแรกที่เป็นทางโคลนลึก เธอก็รู้สึกไม่มั่นใจ พ่อคะหนูไม่กล้าไปต่อ ไม่เป็นไรลูก พ่อพูดอย่างอ่อนโยน เดี๋ยวพ่อจะขับให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ พ่อขึ้นควบคุมรถแล้วขับผ่านบ่อโคลนนั้นไปอย่างนุ่มนวล แสดงให้เธอเห็นถึงจังหวะการใช้คันเร่งที่มั่นคง เมื่อเห็นตัวอย่างแล้ว เฌอหมาอิ้วก็รวบรวมความกล้าลองอีกครั้ง เธอค่อยๆบังคับรถ เอ ที วี ผ่านอุปสรรคต่างๆ ทั้งแอ่งน้ำตื้นๆ และทางลูกรัง โดยมีพ่อนั่งซ้อนอยู่ข้างหลัง คอยให้กำลังใจและดูแลความปลอดภัยอยู่ไม่ห่าง และแล้วความมั่นใจของเธอก็เริ่มก่อตัวขึ้น เธอกล้าที่จะเร่งเครื่องในทางตรง กล้าที่จะผ่อนคันเร่งในทางโค้ง เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าการควบคุมรถก็เหมือนการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ในที่สุด เธอก็สามารถขับขี่ไปตามเส้นทางที่เหลือจนจบทริปได้ด้วยตัวเองแล้ว ความภาคภูมิใจฉายชัดอยู่บนใบหน้าของเธอใต้หมวกกันน็อก หนูทำได้พ่อ หนูขับได้แล้ว เธอร้องออกมาอย่างดีใจ พ่อแม่และหมากุ๊กกูต่างปรบมือให้ด้วยความชื่นชม คืนนั้นเฌอหมาอิ้วนอนหลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม และความรู้สึกของการเอาชนะความกลัวในใจตัวเองได้สำเร็จ และในโลกแห่งความฝัน การเดินทางที่แท้จริงของเธอก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ทั้งสามครอบครัวพบว่าตนเองกำลังยืนอยู่หน้าป่าดึกดำบรรพ์ที่ดูลึกลับและน่าเกรงขาม ที่ปากทางเข้ามีชายชราผมยาวสีขาวผู้มีแววตาเปี่ยมด้วยเมตตายืนรออยู่ เขาคือผู้เฒ่าแห่งพงไพร ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางแห่งผู้กล้า ผู้เฒ่ากล่าว มีเพียงผู้ที่มีหัวใจสงบนิ่งและจิตใจที่มุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะผ่านเส้นทางนี้ไปได้ ท่านชี้ไปยังสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ยืนสงบนิ่งอยู่ข้างๆ มันคืออสูรแห่งหนทาง สัตว์วิเศษที่มีร่างกายเป็นศิลาและถูกปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียว มันดูแข็งแกร่งและทรงพลัง ภารกิจของพวกเจ้าคือการนำเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อมั่นนี้ ข้ามเส้นทางแห่งผู้กล้า ไปปลูกณอีกฟากฝั่งของป่า ผู้เฒ่ามอบถุงผ้าเล็กๆให้พ่อ แต่พาหนะเดียวที่จะพาพวกเจ้าไปได้ คืออสูรตนนี้ และมันไม่ได้ถูกควบคุมด้วยพละกำลัง แต่ด้วยจิตใจของผู้ขับขี่ ทุกสายตาหันมามองที่เชอหมาอิ้ว เธอกลืนน้ำลายอึกหนึ่ง แต่เมื่อเห็นสายตาที่เชื่อมั่นของพ่อและแม่ เธอก็ตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า อสูรแห่งหนทางขู่คำรามเบาๆ และก็ทืบเท้าหินของมัน เชอหมาอิ้วนึกถึงคำสอนของพ่อ ใจเย็นๆ มีสติ เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสร่างศิลาของมันอย่างนุ่มนวล อสูรตนนั้นก็สงบลง และยอมให้เธอขึ้นไปนั่งบนหลังของมันอย่างง่ายดาย พ่อ แม่ และหมากุ๊กกุ๊กก็ขึ้นไปนั่งในที่นั่งคล้ายอาน ที่ทำจากเถาวัลย์ด้านหลัง การเดินทางบนเส้นทางแห่งผู้กล้าได้เริ่มต้นขึ้น ด่านแรกคือ ม่านน้ำตกมายา น้ำตกที่สาดกระเซ็นลงมาสร้างเป็นภาพลวงตาของเส้นทางที่ง่ายกว่าและสวยกว่าอยู่ด้านทาง เชื่อหมาอิ่วเกือบจะหันเหไปตามภาพลวงตานั้น แต่เสียงให้กำลังใจของแม่และหมากุ๊กกูก็ดึงสติเธอกลับมา เชื่อมั่นในตัวเองนะพี่เชอ ทางข้างหน้าคือทางที่ถูกต้องลูก กำลังใจจากครอบครัวเป็นเหมือนเกราะป้องกันภาพมายา เธอควบคุมจิตใจให้สงบนิ่ง และอสูรศิลาก็ก้าวเดินผ่านม่านน้ำตกไปอย่างมั่นคง ต่อมาพวกเขาต้องเผชิญกับบึงโคลนแห่งความลังเล บ่อโคลนที่ลึกและเหนียวหนืด ทันทีที่ก้าวลงไป ความสงสัยในใจของเชอหมาอิ้วก็ผุดขึ้น จะผ่านไปได้จริงหรอ มันดูยากเกินไป เมื่อเธอเริ่มลังเล อสูรศิลาก็เริ่มจมลง ควบคุมคันเร่งนะลูก เสียงของพ่อดังก้องในความคิด เธอเข้าใจทันทีว่าคันเร่งในโลกนี้ คือความเชื่อมั่นของเธอเอง เราทำได้ เธอตะโกนบอกตัวเองและอสูรใต้ร่างเธอ เธอเร่งพลังแห่งความเชื่อมั่นขึ้นมา อสูรศิลาจึงคำรามก้อง แล้วก้าวเดินผ่านบึงโคลนไปได้อย่างทรงพลัง อุปสรรคสุดท้าย คือทุ่งหินสติ เส้นทางที่เต็มไปด้วยก้อนหินแหลมคมที่ต้องเคลื่อนผ่านไปอย่างช้าๆ และระมัดระวังที่สุด ที่นี่ไม่มีเสียงให้กำลังใจ ทุกคนต่างเงียบและมอบความไว้วางใจทั้งหมดให้กับเธอ เฌอหมาอิ้วหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ เธอมีสมาธิกับทุกการเคลื่อนไหว สั่งการอสูรศิลาด้วยจิตที่แน่วแน่ ให้ก้าวหลบหลีกก้อนหินอย่างนุ่มนวล ในที่สุด จิตใจของเธอกับอสูรแห่งหนทางก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อพ้นทุ่งหินสติมาได้ พวกเขาก็มาถึงปลายทางซึ่งเป็นลานดินที่แห้งแล้ง เฌอหมาอิ้วลงจากหลังอสูร แล้วนำเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อมั่นไปปลูกลงบนพื้นดิน ทันใดนั้น พื้นดินที่แห้งแล้งก็กลับกลายเป็นทุ่งดอกไม้ที่สวยงามและมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ผู้เฒ่าแห่งพงไพรปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมรอยยิ้ม ท่านวางมือลงบนร่างของอสูรแห่งหนทาง ร่างศิลาและมอสของมันค่อยๆ เปลี่ยนรูปทรง กลายเป็นรถ เอ ที วี ที่ทำจากไม้และคริสตัลที่ส่งประกายงดงาม พาหนะเป็นเพียงเครื่องมือ ผู้เฒ่ากล่าวด้วยเสียงที่เหมือนกับเสียงของพ่อไม่มีผิด พลังที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ตัวของผู้ขับขี่ต่างหาก ทุกคนตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ แสงแดดสาดส่องเข้ามาในเต็นท์ เฌอหมาอิ้วรู้สึกถึงความมั่นใจที่เปี่ยมล้นอยู่ในใจอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน วันนั้นพวกเขาเก็บของเดินทางกลับ พ่อชมเธอไม่หยุดปากเรื่องทักษะการขับ เอ ที วี ของเธอ เฌอหมาอิ้วยิ้มแล้วตอบกลับไปว่า จริงๆ แล้วรถมันไม่ได้ควบคุมยากเลยค่ะ หนูแค่ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมใจของตัวเองให้ได้ก่อน ทุกคนในครอบครัวมองหน้ากันแล้วยิ้มออกมาอย่างเข้าใจ และเฌอหมาอิ้วก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดว่า การเดินทางที่ท้าทายที่สุด ไม่ใช่การเอาชนะเส้นทางวิบาก แต่คือการเอาชนะความกลัวและความลังเลในใจตัวเอง และเมื่อเราทำได้ เราก็จะสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างสง่างามเสมอ
สิ้นสุดการถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับตอนนี้ แต่ระบบจินตนาการของเรายังคงประมวลผลนิทานบทต่อไปอยู่เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ หากชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง เอ ไอ เล่านิทานให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอ ไอ ตัวนี้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ